เอาสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีไปทาง YouTube ครับบองดำ อินดี้ครับพอดีจบไลฟ์สดพอดีอาจารย์ปัญญามาพอดีครับ อาจารย์มาทำอะไรวันนี้
พอดีมาวัดสูตรตู้ยืนนะครับ
จริงนะอาจารย์
ครับผม
อาจารย์จะทำเนี่ย
ก็เคยทำเมื่อ30 ปีที่แล้ว
โอ้
แค่ลืมแบบนิดๆหน่อยๆก็
ลืมแบบก็เลยมาขอวัด
มาขอวัดตัวที่ยังพอมีอยู่
โอ้ เป็น
ไว้
โชคดีมากเลยผมได้เจออาจารย์พอดี
ครับเช่นกันครับ
โอ้อาจารย์ปัญญาครับผม เอาเจ้าของมัวแต่ไปเตรียมของ
ผมว่าจะไปเตรียมตัว
เจ้าของไปเตรียมกาแฟให้อีกแน่นอนเลยเพราะเมื่อกี้ผมปิดคลิปปิดไลฟ์สดว่าจะ กินกาแฟแล้วคุยกับอาจารย์สักพักหนึ่งแล้วก็เจออาจารย์ปัญญามาพอดี เอาอาจารย์จวนเลยก็ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวขอวัดแป๊บนึง
ครับผมนี่ อาจารย์แกบอกว่าเคยทำเมื่อ30 ปีที่แล้วแล้วมันลืมครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับแกจะได้วัดไปทำเพื่อที่เก็บไว้ ออกงาน นะครับโอ้ขอบคุณอาจารย์มากเลยที่อาจารย์อยากอนุรักษ์ตู้สูตรนี้นะครับ
หายากครับมันมี
จริงเนาะอาจารย์หายากจริง
ช่างรุ่นใหม่ไม่ทำแล้วครับ
ครับผม โอ้ถือว่า
ช่างรุ่นใหม่จะไม่ทำแล้วรุ่นนี้
เป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะครับที่อาจารย์มาวันนี้เราก็ถือว่าเป็นด้วยความบังเอิญด้วยแหละครับผมได้อยู่เจออาจารย์พอดีครับ
ฉันปากกาอยู่ในรถ
เอาปากกาอยู่ในรถครับ
วัดปากกาในรถ
<laughs> อาจารย์แกบอกว่ามาธุระแถวนี้แล้วมาวัดตู้ใบนี้ด้วยแหละ มาดูครับอาจารย์เขียนแบบไว้ครับผมแล้วแกจะไปตีใช้งานครับ นี่ครับใครอยากได้ตู้ยืนนะครับสั่งกับอาจารย์ปัญญาได้ครับแกมาวัดแล้วเนี่ยเอาขนาดจริงเลยครับ นี่วัดจริงๆเลยครับพี่น้อง สายอนุรักษ์นะครับอาจารย์ปัญญาเนี่ยแกจะอนุรักษ์แล้วครับ เจ๋วเลยครับเนี่ย แกรู้เลยว่าช่องลมประมาณไหนประมาณไหน เพราะแกเคยทำนะครับแต่แกลืมครับลืมขนาด
เคยทำนานแล้วครับ30 กว่าปี
ไม่ได้แตะมันเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ได้แตะ
มัวแต่ไปแตะรุ่นใหม่ๆเนาะ
ตั้งแต่รุ่นพวกประดิษฐ์พวกอนันต์การช่างอะไรสมัยก่อน
ครับ
พวกรุ่นตู้รุ่นอนันต์การช่าง
นี่ถ้าเป็นช่างตีตู้เขาจะรู้เลยขนาดไหนขนาดไหนนะครับตัวนี้
นี้52 โอเคเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ก็เคยทำแล้ว
อ๋อเคยทำแล้วแค่นี้นะอาจารย์
เสร็จแล้วครับเคยทำแล้ว
โอ้
เนี่ย
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเองแกวัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เล็กน้อยๆครับนี่ต้องมาวัดเนี่ย รายละเอียดไม่เยอะ
แล้วตะแกรงพวกตะแกรงนี่อาจารย์จะทำแบบนี้ไหม
เหมือนกันครับ
อาจารย์จะทำเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันครับพวกนี้มีขายที่ซิรินเฟอร์ ใช้มิเนียมตัวหนา ตัวนี้ใช้มุมยางทับ
อ๋อ
สูตรเดิมมันจะใช้มุมยางทับ
อ่า
โอ้ใช่ใช่มุมยางครับ
มันต้องมีมุมล็อก
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ
มันมีแบบ2ท่อน3ท่อน
ครับ
แบบเบส เมื่อก่อนไม่มี15นะเมื่อก่อนมีแค่12นิ้ว
ใช่ครับ
เมื่อ30 ปีที่แล้วแล้วปากก็ เป็นปาก แหลมกระดาษ
แหลมกระดาษครับ
ครับสมัยก่อน
อ่า
จะไม่มีแหลมจรวดเหมือนทุกวันนี้
อ่า
แล้วก็เนื้อตู้ใช้15 มิลเกือบทั้งหมด
ครับผม
หลังเสริม20เพราะ
แต่ก่อนเป็นแหลมอะไรอันนี้ผมมองเป็นหมวกใส่หมวกครับ
นะ แหล มมีหมวก
อันนี้ของเนชั่นแนลครับ
อ๋อ อ่า
ครับ
อ่ะแล้วถ้าอาจารย์ทำอาจารย์จะใส่ดอกตัวไหนครับ
ซึ่ง ก็คงจะใช้15หรือไม่ก็18ตามออเดอร์สั่ง
15 อ๋อ
เพราะทุกวันตัวนี้ก็คือเจบิน
ครับผม
มันตัดออกไปเป็นเจบินแล้วก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนโฉม body
อ่า
เพิ่มความลึกก็คือเจบิน
อ่า อ๋อครับผม
ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน
อ๋อ
แล้วมันก็ไปเอียงนี่ก็เป็นบีพัน
ครับผม
ซึ่งมันก็กลายพันธุ์จากพวกตู้นี้เลย
ใช่ใช่
แต่ว่าเมื่อเบส ดอกมันใหญ่ความลึกจะต้องลึกเข้าไป
ใช่ถูกถูกครับครับ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันชดเชยความลึก
ใช่ใช่ครับ
เมื่อ 12ตู้มันจะตื้น
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้า 15มันจะลึก
อ๋อมันจะลึกไปอีกเนาะ
แต่โดยช่างทั่วไปแต่ก่อน
ใช่ใช่
เราจะทำตามไม้อัด
โอ้ใช่
คืนไม้อัดหนึ่งแผ่นจะไม่ให้มีเศษ
อืม
ครับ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 
เพราะจะ ตัดสมัยก่อนจะใช้ไม้อัดทั้งแผ่นเลยตัด
อืม
พยายามจะให้ไม้อัดเศษน้อยที่สุด
อืม ครับครับครับ
หนึ่งแผ่นจะตัดได้สองความสูงคือทุกอย่างลงตัวที่ไม้อัดครับ
โอ้ครับครับครับ
ใช่ไหมครับ
โอ้แจ๋วเลยครับอาจารย์ จะเริ่มลงมือทำตอนไหนครับอาจารย์
ก็ต้องไปนั่งเขียนแบบใหม่รอบหนึ่งก่อน
อ๋อต้องไปร่างแบบใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไปร่างแบบใหม่ทีหนึ่งเพราะ มันตัดต้องเร็ว
ครับผม
ตัดก็จบเลย
อ๋อ
ไม่ต้องคิดมากพอดี
ว่าอาจารย์ก็เคยทำอยู่แล้วแค่มาวัดขนาดเนี่ย
แค่มาวัดขนาดว่าตู้ยืน3ท่อน
ครับผม
2ท่อน1ท่อน
ครับ
แล้วก็แปลงเป็น18ก็ได้
ครับ
เป็น15ก็ได้แล้วแหลมก็
ครับ
เป็นพวกตระกูลพีลงก็ได้แยก ปัญหาทุกวันคือวัยรุ่นจะยกไม่ไหว
ครับ
โอ้
ทีนี้เรามีวิธีคือเราตัดเป็นท่อน
อ๋อแล้วเอามาสวม
ใช่เวลาขั้นตอนการมาเรียงตั้ง
กัน อ๋อ
ว่ามาเรียง
ถูกต้อง
อ๋อ
เหมือนภาคกลางจะท
เออ
โอ้
ำมายกคนเดียวขนส่งลำบาก
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ถูกครับครับ
เด็กทุกวัน คอนวอยทุกวันยกไม่ไหว
ใช่ใช่
ครับ
ก็ต้องใช้วิธีตัดทอนเอา
ตัดแล้วเอามาเรียงเอาเนาะอาจารย์เนาะ
มาเรียงเอา
มาซ้อนเอา
ถูกต้อง
โอ้ใช่
โอ้เจ๋วเลยครับ แต่มันก็ออกทรงนี่เลยเนาะอาจารย์
ก็ทรงนี้
แค่เราตัดให้มันยกง่าย
ตัดให้มันยกง่ายแล้วก็เพิ่มขนาดนิดหนึ่งเพื่อ
ครับครับ
สรุปก็คือยกง่ายขนส่งง่ายติดตั้งเร็ว
อ่า
เพราะทุกวันวัยรุ่น คอมบอยเนี่ยจะยกตู้รุ่นนี้ไม่ไหวยกไม่เป็นไม่สามารถจะตั้งได้
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับครับ
แล้วขามันก็ไม่ได้ขาสไตล์ทุกวันมันเป็นขารุ่นโบราณ
อ่า
ครับครับครับ
เป็นขาเหล็ก
ใช่ครับ โอ้เจ๋วเลยครับผมอ่ะวันนี้ได้ปรมาจารย์มาวัดขนาดแล้วครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับสุดยอด
นี่ครับเจ๋วเลย
จารย์สบายดีเนาะ
โอ้มันเมียน้ำเรา
นี่ฮะ
มาบัดมึงบัดเมื่อสมัยจารย์ครับ
โอ้ มาบ่ตับเตี้ยบาท
นี่เขารู้จักกันดีครับ
โอ้
คน
มาสเกิลตั้งแต่สกุลทิพย์ปีดำเจียงออดโอ้
ใช่ใช่ใช่ ช่างออส
โอ้เห็นไหม
แต่ก่อนช่างออด
เห็นไหมเห็นไหมเขารู้จักกันดีครับ
บาทบาท
ผมทำ
โอ้ ผมรับพัดแฟชั่น
บ้านอาจารย์
บาทบาท
ตั้งแต่สมัยช่างออสอะไรพวกนั้นหลังแต่ก่อน
บาทบาท
แล้วผมก็ร้าง ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำเลย ก็หันไปทำรุ่นใหม่ๆขาย
โอ้ครับครับ ใช่ใช่ครับ
ความนิยมมันก็ไป
แต่ก่อนของอำนาจภาพยนตร์นะ
ใช่
ผมมาจะมาเลยนะตัวโฟกาสีสอ
ใช่ใช่
ตู้สีดอง
มีแดงมีสีดอกมีเขียว
ครับครับมีเสียงของพี่อะไรพี่อะไรนะเป็นดีเจจากรายการพี่นเรศศรีสุขนเร
นานแล้ว
นเรศศรีสุขนู่น
ครับ
มาจะมาโฟมิกาสีสองมาตามแบบ ป่าเกิดสมัยได้เกิดได้ย่อยสมัย
ทุกวันมันมีของเยอะพวกนี้โฟเมก้ามีอยู่ที่สุรินทร์เปอร์แล้วก็
โอ้ครับครับครับ
มีเนี่ยมีมุมล็อกก็เสียงไพศาล
โอ้
ส่วนดอกก็เอาทั่วไปก็ได้
ครับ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 
มันไม่จำเป็นว่าจะต้องยี่ห้อ
ใช่ใช่
นั้นยี่ห้อนี้แต่ตู้รุ่นนี้จะไม่ใช่ดอกสูงนะ
ครับ
ใช้วัตต์ต่ำๆ
โอ้ ครับ
แล้วก็ power 500 800 สมัยก่อน
บาทบาท
มันคือมันเกี่ยวข้องกับกระแสไฟด้วย
ใช่ใช่
มันไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไม่ต้องใช้อะไร
เดิมชัยอ่ะกึ่งหลอด <laughs> บาทบาทบาทกึ่งหลอดด้วย
ตัวเอกแต่ก่อนเอลลาดลำโพงเอลลาดก็
บาทบาท
สบายสบาย
พงเจียงดูពីដើមខ្មោចអោគេគឺទៅរស់ជាងសំឆៃវិទ្យុយោ ស៊ីខ
ครับสมชัยสิงห์ขอ
บาทบาทด้วย ผมตู้เกมมาได้เคลียร์บาทពីដើមด้วยชอบด้วย
แต่กะว่าจะรื้อฟื้นมานิดหน่อย
ดีแล้วครับอาจารย์
บาทเจียเจียเจียนหอยบาท
มาอนุรักษ์ เพราะไปเห็นภาคกลางยังเล่นอยู่เพียงแต่ว่ารูปทรงก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนิดหน่อยเพื่อ
ครับครับครับ
ขาย body เอา
นี่ผมซื้อมาจากบ้านบุคคลไม่รู้เขาซื้อมาจากไหนแต่ก่อนมันมีแต่ส่วน
ก็อันนี้ก็ถือว่าอันนี้คือเขาทำเอง
โอ้ทำเองใช่
ยังไม่มาตรฐานถ้ามาตรฐานก็จะมีล็อกมีอะไรของมันหมดทุกอย่าง
ถ้าเป็นของประดิษฐ์เจริญนี่โอ้สุดยอดเลยนะ
ใช่ใช่ สุดยอดถ้าเป็นของประดิษฐ์เจริญของพวกเจริญการช่างพวกอนาถการช่างแต่ก่อน
สุดยอดเลยประดิษฐ์เจริญด้วย ใช่ใช่บาท ครับครับครับ
ของประเสริฐซาวอะไรแต่ก่อนทำ
ใช่ใช่
บริการหนังในสุรินทร์มันจะเป็นตู้รุ่นนี้เลย
ครับครับครับ
ทุกวันมันกลายเป็น18ไปแล้วเราก็ไปยืดให้เป็น18
ใช่ใช่ ครับครับ
ให้มันลึกเข้าไปนิดหนึ่งเพื่อรับตอบโจทย์ให้ได้18นิ้ว
ใช่ใช่
แล้วก็
แต่ตู้นี้
ขวัญใจหลวงตา
โอ้ยตรอมาตรอ
เอาละครับหมดแล้วครับ
<laughs> อ่ะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ได้มาเจอก็ดีใจมากแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ตู้เก่านั้นวันผมยังแบกมาแล้วเลย
อ๋อ กี่วัตต์นี่อาจารย์นี่ โอ้
น่าจะ100 กว่าแค่นั้นแหละ
ดอลลี่
เนี่ย
ประมาณนั้นแหละ
8 โอห์ม
ประมาณด้วยเนาะ
สมัยไหนเอ้าพี่น้องว่าสมัยไหนนี่
ไม่ไหนแล้ว
ไม่ได้
เนี่ย แม่เหล็กเหลี่ยมนะครับเนี่ย เจ๋วเลยครับ12 นิ้ว มาที่นี่นี่ ได้เห็นของดีสมัยแต่ก่อนเยอะแยะครับ
มีแต่ระบบเพลงไอ้มือบางดำ <laughs> เป็นแต่ระบบเพลง
เจ๋วเลยพี่น้อง
เก่าเก็บเก่าเก็บ
เก่าเก็บ
เนี่ยอันนี้ก็ National เนาะ
National
โอ้
National ครับ15 นิ้ว ยังมีร้านรับซ่อมอยู่เนาะอาจารย์เนาะอาจารย์ว่า
ใช่ใช่ใช่
ยังมีร้านทำอยู่เนาะ
ก็พรชัยเลย
พรชัยสุรินทร์ครับผม
พรชัยสุรินทร์ทำได้
นี่ทำได้
บาทบาท
แต่ก่อนเห็นอยู่สี่ดอก
รุ่นเก่า
แต่ก่อนเห็นอยู่สี่ดอก
เขาเป็นช่างรุ่น
แต่ก่อนตัวนี้มี4
โอ้
ดอกว่ะ
ตอนที่พี่แปะอยู่กับบ้านเก่าอ่ะ
เออ
ทำหายป่ะอาจารย์
หายครับ
นี่
พอดีรื้อบ้านเก่าไป
อ๋ออันนี้รื้อตอนรื้อบ้านเก่าป่ะ
บ้านตรงกลางด้วย บาทบาท
แต่ก่อนมันวางอยู่ข้างบ้านเลย
โอ้ระบบมามีเจริญไปดอมบงดำ
พี่น้องดูครับ
โอ้เก็บ
สุดยอดครับ
โมได้อยู่
บาทตีบาทเนาะ
ได้
ยังทำได้อยู่ครับ
บาทบาท
ทำได้อยู่
โอ้
ถ้ามีช่าง
มี
รู้รุ่นนี้ผมว่ารุ่นนี้เขาน่าจะทำได้อยู่
บาทบาท
กระดาษมันมีอยู่
ครับครับ
มันไม่เกินกันหรอกกระดาษตัวนี้
ครับครับ
แจ๋วเลยครับ
ชอบสะสมเจริญมา
นั่งคุยกับอาจารย์สองคนนะอาจารย์เขาคุยเรื่องสมัยแต่ก่อนให้ฟังเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเรียวมากครับแบบตั้งแต่ยุค อะไรนะอาจารย์
30-40 ปีหนังแต่ก่อน
30-40 ปีแต่ก่อนเนาะ
หนังตู้แดง
มันเป็นเรื่องเล่าครับเรื่องเล่าของคน ที่ชอบนะครับ สุดยอด
สมศักดิ์ภาพยนตร์สมัยก่อน
เดี๋ยวอาจารย์ก็เอาไปซ่อมมันเนาะนี่ไปใส่กระดาษใส่กล้วยไหม
ครับครับครับ ใช่ใช่ครับ
ใส่ไว้ครับ
ครับ
แจ๋วเลย
ไม่ต้องไปใช้ ของแพงหรอก
ผมเห็นตราเต้ลูกพูดมาไม่เห็นเบอร์เคยแต่โอ้ยกิติ
จะเป็นงานเครื่องไฟสบายๆ
จริงดีกีถ้าดักบอยแท้เลยกีตาสเลนจริงไงด้วยนะคะการสมบูรณ์เกยุตารุ่มพงนี่หายใจหน่อยพุ่ง18เกมพ่ออยู่ใจเนื้อ งานพิธีนี่เธอพิธีโอ้ยใหญ่ไม่ใหญ่โอ้ยจะได้หน่อย
ขัดแล้วก็ทำสีก็ได้แล้วก็พ่นสีเสร็จก็ไปก็ประกอบ
บาทบาท อาถายูซีเดิมๆไอ้เปียนี่คลาสสิกเจียหน่อย
ขัดหน่อยก็ได้
บาท
ขัดล้าง อะไรไม่มีอะไร
แต่วัตต์มันก็ไม่เยอะเนาะอาจารย์สมัยแต่ก่อนวัตต์ไม่เยอะ
ไม่เยอะครับสมัยก่อน
power ไอขยายก็วัตต์ไม่เยอะแต่เสียงดังเนาะอาจารย์
ขยาย 500
ครับ
แต่เสียงดังมากเลย
500 800เพิ่งจะเกิด
เออ
ครับครับ
500 350 450
ครับ
ส่วนมากแต่ก่อนมันเป็น power mixer
ใช่ครับ
หน้าลายไม่ใช่ power แยก
หน้าลาย ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็เล่นหลายๆตัว
ครับครับ
สองตัวขับฮอนตัวหนึ่งครับเบสตัวหนึ่งครับกลางตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
แล้วก็กระดาษ
อืม
มันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ
มาโนจังมาได้อ่านาลายสมัยอ่ะ550จังมาปีตูมันพออยู่ตรงมาแทนจับเลย
เออ
บาทด้วย จังมาด้วย
ที่เขาอนุรักษ์ไว้ทุกวันนี้ก็จะเป็นงานขาวดำนะครับเอาไว้เปิดงานขาวดำนี่ไปสองใบนี่ก็จบแล้วครับตู้ยืนเนี่ยครับ
ครับครับ ครับ
ใช้แค่ไมค์อย่างเดียวครับไม่ได้ไม่ใช่งานคงงานแข่งอะไรครับแต่อนุรักษ์ไว้ดีสุดครับของพวกนี้ ไว้ให้ลูกหลานได้ชมเนาะ สมัยใหม่มันก็เยอะแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
หาอะไรเก่าๆอนุรักษ์ไว้ดีกว่า
มันถึงจุดอิ่มตัวแล้ว
ครับ
มันก็ย้อนกลับไปที่เดิมคือ
ใช่ครับ
តាមកលក់តោបងដាំតាមកឃើញតែកែស្តាងអា ទូយឺនេះមក តោគេអើនមកគេមិនស្រួលទេអាទូធ្វើបូទូអីអានេះវា
อ่า อ่า เขาสะดุดขนาดผมยังสะดุดตู้สองใบแค่นี้เอง
វាមិនស្រួលទេបងដាំ បាទ អូយ
ปัจจัยหลวงพ่อ
អូត្រត្រគាត់ចៃលោកพ่อ
ปัจจัยหลวงพ่อทุกวัดต้องมีแต่ก่อน
បាទ បាទ
ใช่ครับ
បាទ បាទមែន មែន
ทุกวัดต้องมี
เออ
បាទ។